ปรบมือหน่อยค่ะ ปรบมือหน่อย
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นหญ้า ถึงว่าป่าดง หรือไพรพงทรงสู้ดันด้น ถึงกายหมองหม่น แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดผ่องดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนามไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงศ์จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน
เก่งมากค่ะลูก ขอเสียงปรบมือให้พี่ดังๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะลูก เป็นกำลังใจให้พี่นะคะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโชว์ให้น้องๆ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เชิญลงจากเวทีได้นะคะลูก เก่งมากค่ะ ต่อไปนี้นะลูก เราจะแยกย้ายกันขึ้นห้องนะคะอ่ะห้องคุณครู คุณครูดียืนขึ้น ห้องคุณครูอ้อมยืนค่ะลูก อ่ะ วันนี้แยกตัวไว้ที่ข้างโรงอาหารนะลูกนะ ใครรับรางวัลลูก ใครรับรางวัลค่ะ มาหาคุณครูได้เลยนะคะ
ครูเอาไป ครูเขาพาไปเด็กก็ไปนะ อยู่โน่น
อ่ะขออนุญาตนะคะ มีเด็กที่ไม่ได้รับ ไม่มาไหม ครบนะ
ขโมยก็มาข้างในแล้วนะ
เด็กๆค่ะเด็กๆที่รับเกียรติบัตรจากท่านอาจารย์ใหญ่ นักเรียนก่อนรับนะคะ ต้องพนมมือเท้าชิด
อันนี้ซ้อมอยู่
ก้มศีรษะ นะคะ ยืนเสร็จปุ๊บเท้าชิดชิดกันค่ะดูปลายเท้าชิด พนมมือดอกบัวตูม พนมมือดอกบัวตูม นักเรียนคุณครูจะโชว์วิธีการรับเกียรติบัตรจากท่านผู้อำนวยการให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ดูเฉยๆค่ะ ครูแอนมา ขึ้นไปเดินยืนที่จุดครูแอนก็เกร็งๆ เอาใหม่เอาใหม่ไม่วิ่งค่ะคุณครูแอนไม่วิ่งค่ะ ครูแอนเดินเรียบร้อยค่ะครูแอนเดิน ยิ้มด้วยค่ะส่งรอยยิ้มให้กับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ ใช่
พนมมือ
แต่นี่มันมืดเนาะหนูว่ามันมืด
ก้มศีรษะ รับ ยิ้ม ส่งรอยยิ้มค่ะ ประมาณนั้น เสร็จค่ะครูแอนรับค่ะ แล้วเดินผ่านครูแอน เดินผ่านท่านผู้ในการไปค่ะ เหมือนครูแอนจะรับผิดเนาะ ครูแอนรับไปอย่างนี้เลย แล้วก็ผ่านไปเลย รับปุ๊บ นะคะมันก็ ขอเปลี่ยนครูสุเป็นเด็กบ้าง ห้ามวิ่งค่ะครูสุทุกกรณีห้ามวิ่งบนเวที เชิญค่ะคุณครูสุเดินธรรมชาติ ถึงจุดปุ๊บ รับค่ะ ยิ้มหวานค่ะ เสร็จแล้วรับค่ะ มองมือคุณครูสุ ผ่านลงไปรอข้างล่างได้เลยนะคะ แต่ยังไม่ไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บคุณแม่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเลือกเอาคนที่สวยที่สุดของแต่ละห้อง ออกมาแข่งขันกันในแต่ละระดับอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นตอนการวาดภาพระบายสีการระบายสีภาพเนี่ยนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ มีส่วนร่วมก็คือ ใครไม่ได้ระบายสีวันแม่บ้าง ไม่มีนะคะ ทุกคนได้ระบายสีวันแม่ จนมาถึง ผู้ที่ระบายสีสวยที่สุด ครูหนึ่งพูดเพื่อกระตุ้นว่าครั้งต่อไป คนที่จะได้ขึ้นมารับเกียรติบัตรต้องเป็นเราทุกคนในนี้ ใครอยากได้รับเกียรติบัตรจากท่านผู้อำนวยการบ้างคะ ไปฝึกนะคะ คนไหนที่ระบายสียังไม่สวยในวันนี้ วันพ่อคุณหนึ่งให้โอกาสที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ต้องมีหนึ่งในนั้นได้ขึ้นรับเหมือนเพื่อนๆ วันนี้เราเลือกเอาคนที่ดีที่สุด เอามาโชว์ก่อน แล้วพวกเราก็จะเจอกันวันพ่อโอเคหรือไม่โอเค นักเรียนต้องระบายสวยๆนะคะทำยังไงถึงภาพออกมาถึงจะสวยเหมือนเพื่อน อย่าให้คุณหนึ่งอ่านชื่อซ้ำในวันพ่อนะ ไม่เอานะคะ เราจะได้โชว์ความสามารถสลับกันขึ้นมา ไม่ใช่มีแต่คนเดียวนะ เพราะเราก็เก่งใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง แล้วเด็กๆทำการ์ดให้แม่เสร็จหรือยังคะ ทำการ์ดให้แม่เสร็จกันหรือยัง ทำพนมมือ สวัสดีท่านผู้อำนวยการพร้อมกันค่ะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการก็ได้มาเป็นเกียรติสำหรับการมอบเก่งที่สุดสวยที่สุดนำมาประกวดกันในแต่ละระดับค่ะแล้วก็ได้ผู้แทนคนที่เก่งที่สุดตั้งแต่รางวัลชนะเลิศจนถึงรางวัลชมเชยในแต่ละระดับนะคะซึ่งผลการประกวด
ฟ้าจะสว่างเกิน เอาแล้วนะพี่จงจะขึ้นแล้วนะ
เด็กชาย Li-Zhong หวังนักเรียนชั้น K1/2 ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ หยุดค้างก่อนนะ มองคุณครูโต๊ะด้วยค่ะ ยิ้มหวานค่ะ Li-Zhong รองอันดับหนึ่งเด็กหญิงรุจิรดาหินเพชรนักเรียนชั้นอนุบาล 1/1 ค่ะ ค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงซีรีนิธีจุนปิยะนักเรียนชั้น K1/5 ค่ะ รางวัลชมเชยค่ะ จัดตามลำดับเลยค่ะครูต้อม จัดมาด้านนี้ด้วยค่ะเดินมาด้านนี้เลย
เด็กๆคะอย่าพับกระดาษนะลูก ครูอหนึ่งค่ะคุณครูอหนึ่ง
คุณครูขึ้นเลยค่ะคุณครู
คุณครูอหนึ่งค่ะเชิญบนเวทีนะคะ ถอดแมสด้วยค่ะ
รู้สึกเราเพิ่งทำปีนี้เป็นปีแรกหลังจากโควิด
เราทำมาทุกปีในเรื่องของการวาดภาพระบายสีค่ะ
เหรอคะ เก่งมากนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ คนที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ใช่ไม่เก่งนะคะ เก่งนะคะ หนูก็ไปเก็บภาพใส่กรอบของหนูไว้นะคะ และคราวต่อไปหนูก็อาจจะขึ้นมาได้รับรางวัลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เป็นภาพวันแม่ใช่ไหมคะเกี่ยวกับวันแม่
ใช่ค่ะ
น่ารัก
เรา
ไฟเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ดูนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ
มีเรื่องไม่
ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะที่ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนคนเก่งของเราวันนี้แทนของโรงเรียนในแต่ละระดับชั้นเพื่อไปแข่งขันในรายการแข่งทักษะวิชาการของกลุ่มโรงเรียนฆราวาสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสู้ๆตั้งใจทำให้ดีนะคะทำให้ดีเอาละค่ะ ตัวแทน
นี่เราได้เกียรติบัตรน้อง Li-Zhong แล้ว ไปไหนแล้ว จงหายไปไหนแล้ว จงอยู่นี่
นี่อาย Li-Zhong ไม่อายคนอื่น